โอเค มาไล่กันไปทีละหัวข้อนะครับผมทุกคนค่อยๆดูแล้วก็ค่อยๆทำความรู้จักกับตัวละคร Durin ไปพร้อมๆกับผมนะเริ่มจาก Durin นะครับผมเขาก็จะมาเป็นตัวละครที่เป็นดาบ 5 ดาวธาตุไฟการเติบโตของเขานะครับผม Durin จะเป็นตัวละครที่เติบโตเป็นความแรง cri และประจำตัวของเขาจะเป็นอัตรา cri ถ้าเขาวางตัวละครมาแบบ cri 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 แบบนี้ปุ๊บน่าจะเป็นตัวละครสายอะไรครับ damage Durin ก็คิดว่าเราจะได้เห็น Durin ออกมาในด้านของ damage buff หรืออะไรอื่นๆเนี่ยอาจจะไม่ได้ดูหรูหรามากนะครับแต่เรื่องของ damage ไว้ใจตัวละคร Durin ได้ถัดมานะครับไอเทมเลื่อนขั้นตัวละครเดี๋ยว 6.2 เนี่ยจะมีบอสมาใหม่ 1 ตัวนะครับเป็นบอสหุ่นยนต์เนาะตัวนั้นผมยังเอาภาพขึ้นมาให้ทุกคนเห็นไม่ได้แต่ว่าก็จะเป็นตีบอสใหม่นะครับที่เราจะเอามาอัพตัวของ Durin กันที่เหลือก็จะเป็นของเก่าหมดเลยนะครับของอัพ skill ก็จะเป็นของฝั่งเมืองมอนนะครับภาพรวมของ Durin ก่อนเลยนะครับผมเป็นตัวละครสาย damage รองนะครับสายปฏิกิริยาไฟและก็เป็นกลุ่มแม่มดเป็นตัวเปิดเรียกว่าเปิดศักราชของกลุ่มที่เรียกว่ากลุ่มแม่มดนะครับกลุ่มแม่มดนะครับจะประกอบไปด้วย7ตัวละครใน patch 6.2 นะที่เรากำลังจะได้เจอกันตอนที่ Durin เข้านะครับจะเป็น7ตัวละครบวก Durin ไปเป็น8ตัวละครเก่าตรงนี้นะครับทั้ง7ตัวนี้ทุกตัวจะโดนปรับ skill ทั้งหมดนะครับมีการถูกปรับ skill มีการปรับกลุ่มดาวค่อนข้างเยอะเลยแหละตัวละครโดยเฉพาะตัวละคร5ดาวนะครับกลุ่มตัวละคร5ดาวเนี่ยเรียกว่าแทบจะเป็นอีกตัวหนึ่งของเกมเลยแล้วก็มีตัวละครในที่นี้เหมาะกับการเอามาเล่นกับ Durin มากๆเหมือนกันอย่างเช่นโมนาหรือว่า Venti แบบนี้นะครับผมไฮไลท์ไว้ตั้งแต่ตรงนี้เลยว่าตัวละครนี้เป็นตัวละคร damage แต่เป็น damage รองบางคนแบบว่าพี่ครับผมอยากได้ตัวละคร DPS พี่ครับผมอยากได้ตัวละคร damage หลักมากกว่าผมไม่อยากได้ damage รองเชื่อผมเกม Genshin Impact เป็นเกมแห่ง damage รองตัวละคร damage หลักนะครับไม่น่าสนใจเท่าตัวละคร damage รองจริงๆเพราะตัวละคร damage รองส่วนใหญ่จะได้ใช้แบบยาวๆผมยกตัวอย่างครับตัวละครอย่างเช่นฟูรินะนาฮิดะอะไรแบบนี้เป็นตัวละครกลุ่มที่เป็น damage เชียงหลิงอย่างเงี้ยอยู่มาตั้งแต่ patch 1.0 ยันตอนเนี้ยเชียงหลิงก็ยังถูกใช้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 อยู่อย่างนั้นนะครับผมแม้แต่ใน patch แบบเนี่ย6จุดกว่าๆแล้วก็ตามนะครับผมเชียงหลิงยังเป็นตัวละครที่เรียกว่าถ้าพูดถึง damage รองไฟเชียงหลิงอาจจะเป็นตัวต้นๆที่คนหยิบมาใช้แต่สิ่งหนึ่งครับที่จะบอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนนี้เลยว่าเดี๋ยวพอ Durin เข้าเชียงหลิงจะได้พักงานแล้วครับเราจะมีตัวละครแปะไฟที่ดีกว่าเชียงหลิงเกิดขึ้นในเกมแล้วนะครับแปะได้นานกว่าแปะได้ง่ายกว่าแปะได้หลากหลายกว่านะครับผมเรากำลังจะเจอตัวละครนั้นเกิดขึ้นในเกมแล้วนะครับผมไม่ว่าในมิติไหน Durin จะดูดีกว่าเชียงหลิงทั้งหมด สกิลธาตุนะครับผมกดไป1ทีปุ๊บปุ่มของสกิลธาตุกับปุ่มของโจมตีปกติมันจะเปลี่ยนหน้าตาไปครับมันก็จะลักษณะคล้ายๆกับสกิลของพี่ฟินเวลาเรากดสกิลธาตุแล้วสกิล ulti หรือสกิลธาตุมันเปลี่ยนรูปร่างหน้าตาไปแบบนั้นนะครับปุ่ม2ปุ่มนี้จะเป็นตัวเลือกครับว่าเราจะเล่น Durin ล่างโหมดแสงหรือโหมดมืดฟังคำนี้ดีๆอีกหนึ่งที่ Durin จะมี2โหมดนะครับคือโหมดแสงกับโหมดมืดนะครับผม Durin เนี่ยเดี๋ยวสกิลชุดของเขาจะมีความเปลี่ยนนิดหน่อยด้วยนะครับถ้าโหมดแสงก็จะออกดูแบบตัวแบบปีกม่วงๆนิดนึงถ้าโหมดมืดก็จะเป็นปีกออกแบบแดงเข้มๆอะไรอย่างนี้นิดนึงนะครับเขาจะมีอยู่2โหมดด้วยกันเวลาเรากดสกิลธาตุปุ๊บแล้วเรากดโจมตีปกติเราจะได้โหมดมืดถ้าเรากดสกิลธาตุปุ๊บแล้วกดสกิลธาตุอีกหนึ่งทีเราจะได้โหมดแสงแล้วแต่ว่าทุกคนอยากเล่นโหมดอะไรก็เอาเป็นว่าเราจะต้องเลือกโหมดใช้นะครับ1โหมดแล้ว2โหมดนี้ต่างกันยังไงนะครับเดี๋ยวมันจะไปต่างกันอย่างชัดเจนตอนเรากดสกิล ulti นะแต่ตอนนี้ให้ทุกคนดูไปก่อนว่าสกิลธาตุไม่มีอะไรเป็นพิเศษนอกจากการกดปึ๊บเปลี่ยนโหมดแล้วโหมดเนี้ยจะอยู่กับ Durin 30 วินาทีครับเวลากดนะครับทั้ง2อันเนี่ยจะเป็นการโจมตี damage ธาตุไฟนะอันนึงก็จะเป็นแบบโจมตี damage ไฟเป็นวงกว้างความแรงอยู่ที่ 190% นะครับผมพาทุกคนไปดูเปรียบเทียบกับตัวละครในเกมสักนิดหนึ่งนะครับเชียงหลิงสกิล ulti เวลาเป็นแต่ละฮิตเนี่ยความเสียหายของไพโรโดอยู่ที่ 224% พูดง่ายๆว่าเปอร์เซ็นต์ของเชียงหลิงยังเยอะกว่าผมให้ดูเป็นเลขเทียบเอาไว้ถ้าใครอยากจะรู้ว่า Durin แรงประมาณไหนนะครับเดี๋ยวเราดูตั้งต้นนี้ไว้ก่อนนะ 224% ถ้าเป็นเทพไฟล่ะนี่สกิลของผมเลเวล13เลย damage นะครับผมอยู่ที่ 272% โหมดมืดเหมือนกันจะเป็น damage ไฟ3ครั้งนะครับผมก็จะไม่ได้แรงอะไรเหมือนกันเป็น damage ไฟ3ครั้งไม่ว่าโหมดแสงหรือโหมดมืดก็ตาม damage ยังไม่ดูน่าสนใจทั้งคู่นะถัดมาคือเวลาไม่ว่าทุกคนเนี่ยจะกดเข้าโหมดแสงหรือว่าโหมดมืดนะครับความน่าสนใจของตัวละครนี้คือเขาฟื้นฟูพลังงานผ่านช่องทางนี้ด้วยความที่สกิลธาตุของเขาเนี่ยไม่ได้เป็น damage ที่เป็น damage แบบเรื่อยๆเหมือนตัวละครอื่นๆที่เป็นกลุ่ม damage รองเวลาตัวละครที่เป็นกลุ่ม damage รองอ่ะเขาทำ damage ใช่ปะเขาก็จะได้ particle พลังงานกลับมาแต่ว่าตัวละครอย่าง Durin อ่ะ damage ของเขาว่าไปอยู่ในสกิล ulti ครับเขาก็เลยจะมีระบบฟื้นฟูพลังงานของตัวเองเป็นพิเศษนิดนึงว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ทุกคนเลือกโหมดเราจะได้พลังงานกลับมาเลยทันทีก็คือถ้าเลเวล10ทุกคนกดสกิลธาตุแล้วกดโจมตีปกติทุกคนได้พลังงานคืนมาเลยทันที33หน่วยครับก็ประมาณครึ่งหลอดแล้วก็การเปลี่ยนโหมดนี้นะครับเราจะเปลี่ยนได้เป็น cooldown อยู่ที่12วินาที เรามาต่อกันที่สกิล ulti นะครับเรามาเริ่มกันที่ตัวของโหมดแสงก่อนโหมดแสงหลังจากที่เรากดใช้สกิล ulti ปุ๊บสกิล ulti เนี่ยไม่ว่าจะเป็นโหมดแสงหรือโหมดมืดระยะเวลาการแปะ damage นอกสนามอันนี้จะเป็นสกิลที่เป็น damage นอกสนามนะระยะเวลาในการแปะ damage นอกสนามจะอยู่ที่20 วินาทีแค่นี้ก็ชนะเชียงหลิงไปแล้วนะครับเชียงหลิงก็คือแบบว่าเริ่มต้นของไพโรลาโดเนี่ยแล้วก็บวกตัวของกลุ่มดาวอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยเชียงหลิงก็ไม่สู้ถูกไหมการที่เรามี damage ไฟนอกสนาม 20 วินาที รู้สึกยังไงกับสิ่งนี้ครับ เอาแค่ว่าแปะไฟนอกสนาม 20 วินาทีนี่ก็ดูน่าสนใจมากๆแล้วถูกปะแต่ถ้าเกิดว่าพี่ครับผมยังไม่ได้กด skill ธาตุและยังไม่ได้เข้าโหมดไหนเลย มันจะบังคับให้เราเข้าโหมดแสงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรากด skill ธาตุแล้วแปลงเป็นโหมดมืดก่อน มันจะเป็นโหมดมืดให้เรา อันนี้โหมดแสงนะครับ โหมดแสงทำอะไรได้บ้าง ตอนกด skill ปุ๊บนะครับ ulti ปุ๊บเขาจะมีการทำ damage เป็นธาตุ damage ธาตุไฟ 3 ครั้ง ความแรงอยู่ที่ประมาณอย่างเงี้ยก็ยังไม่ถึง 200%แต่รวมๆกันแล้วก็พอสมควรนะครับเป็น damage ไฟแบบปึ้งปึ้งปึ้งการที่เป็น damage ไฟรวมๆในครั้งแรกหลังจากกด skill ulti แปลว่าอะไรครับ อันเนี้ยทุกคนครับเกมตั้งใจเอามา reset ธาตุอย่างน้อยบนหัวมอนเป็นธาตุไฟแน่นอน แล้วหลังจากนั้นตัวของ Durin เขาจะทำ damage ไฟเป็นรอบศัตรูเป็นวงกว้างแบบนี้ แรงอยู่ที่ประมาณ 233% โหมดไฟจะเป็นวงๆ เน้นติดมอนเป็นกลุ่มๆนะครับ ถ้าเป็นมอนกลุ่มๆมาโหมดแสงเนี่ยจะเป็นโหมดที่แบบเราสามารถขวาดไฟไปได้ติดหัวให้ทุกตัว monster ตรงนั้นเนี่ยติดไฟไปได้หมดเลย นี่คือโหมดแสงนะครับ ส่วนโหมดมืดนะครับ โหมดมืดเนี่ยเขาจะยิงเหมือนเป็นแบบเหมือนเข็มไฟอะทุกคน มันไม่เรียกว่ากระสุนไฟ มันเป็นกระสุนไฟอันเล็กๆนะครับผม ซึ่งโหมดมืดเนี่ยตอนกดใช้ก็เป็น damage 3ครั้งเหมือนกัน แล้วหลังจากนั้นจะเป็นโจมตีแบบเจาะตัวนะครับผมก็คือเป็นโจมตีพุ่งไปหาศัตรูตัวนั้นๆ damage ไฟแบบนี้เกิดขึ้นทุกๆ 1 วินาทีครับ พูดง่ายๆว่าหากเราต้องการแปะไฟไว้ใจตัวของ Durin ได้เลย ถ้าต้องการแปะแบบเป็นวงเป็นมอนหมู่นะครับ แต่เบาลงไปหน่อยให้เราใช้โหมดแสง แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการแปะแบบมอนเดี่ยว ตัวเดียวเจาะลงไปนะครับเป็น damage ของ Durin เจาะลงไปที่ตัวเดียว ให้ใช้โหมดมืด อันนึงเป็นมอนหมู่ อันนึงจะเจาะเป็น monster ตัวเดียว gameplay ของ Durin คือกด skill ธาตุแล้วก็โยนตัวเองเข้าสู่ skill ulti ในโหมดใดโหมดหนึ่ง อาจจะเป็นแสงหรือมืดก็แล้วแต่ว่าเราไปเล่นกับทีมอะไร ตัว skill ulti นะ จะมี cooldown อยู่ที่ 18 วินาที นานมากนะ แต่ skill เนี้ยอยู่ 20 วินาทีครับ นั่นหมายความว่า cooldown ชน cooldown ใช้แบบลืมได้เลย พลังงานธาตุอยู่ที่ 70 หน่วยนะครับ ไม่มากไม่น้อยจนเกินไป เมื่อกี้จาก skill ธาตุเนี่ย ถ้าเกิดว่าใครจำกันได้ผมมีเรื่องของฟื้นฟูตรงนี้ 33 หน่วยมาให้แล้ว ประมาณครึ่งหลอดของ ulti เรียบร้อยแล้วนะครับ ได้มาฟรีๆครึ่งหนึ่งละนะครับ Durin ก็จะทำฟื้นฟูพลังงานได้ง่ายขึ้น จากตรงนี้ที่เหลือก็จะไปพึ่งจาก particle ตัวละครอื่นๆ อะไรแบบนี้นะครับผม พรสวรรค์ติดตัวของเขานะครับผมพรสวรรค์ติดตัวแรกนะที่เราจะมาคุยกันคือพรสวรรค์ติดตัวเกี่ยวกับการ buff เมื่อไหร่ก็ตามเมื่อทีมทำปฏิกิริยาที่เป็นกลุ่มติดไฟ overload กระจาย หรือว่าตกผลึกที่เป็นไฟ ต้านทานธาตุไฟกับธาตุนั้นๆ จะลดลงไป 20% นาน 6 วินาที ซึ่งตัวเนี้ยเราเป็นวงไฟเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับมอนติดไฟเป็นมุมเรื่อยๆอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันลดอยู่แล้ว 20% เรื่อยๆ แต่ให้ทุกคนสังเกตธาตุที่อยู่ตรงนี้ครับ มีแค่ไฟ ไฟฟ้า ไม้ ลมหินธาตุที่หายไปคืออะไรครับธาตุที่หายไปคือน้ำกับน้ำแข็งเมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นโหมดที่เป็นโหมดมืดนะครับสังเกตว่าอันเนี้ยทีมทำปฏิกิริยานะครับตัวใดก็ตามนะจะลดต้านทานไฟกับธาตุนั้นๆลงนะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามเป็นโหมดมืดเขาจะ buff เฉพาะระเหยกับละลายดอกจัน10ตัวตรงนี้นะครับ buff เฉพาะระเหยละลายของ Durin เท่านั้น 40% โบนัส damage ตรงนี้เพิ่มขึ้น 40% แต่ buff เฉพาะ Durin เท่านั้นเพราะฉะนั้น Durin จะระเหยละลายได้เราต้องแปะน้ำกับน้ำแข็งไปที่ศัตรูก่อนแล้วไฟมาปิดเพราะฉะนั้นกรณีนี้จะเป็นกรณีเดียวคือไฟปิดน้ำหรือว่าน้ำแข็งนะครับเพราะฉะนั้นไฟจะอยู่ที่หลังน้ำน้ำแข็งนะแต่ด้านบนเนี่ยจะใครก่อนใครหลังไม่รู้ไม่สนแต่มันจะสามารถลดต้านทานได้แต่ด้านล่างเนี่ยไฟของ Durin เท่านั้นที่ปิดน้ำกับน้ำแข็งและเป็นระเหยละลายของ Durin เท่านั้นอันนี้คือลักษณะการเล่น Durin เลยคือหากคุณต้องการเอา Durin ไปเป็น sup ให้คนอื่นเอา Durin ไปเป็นตัวเร่ง damage ให้ตัวอื่นให้เล่นโหมดแสงแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณอยากได้เห็น damage ก้อนใหญ่ๆจาก Durin เองให้ Durin เป็นตัวละครทำ damage ให้คุณเล่นโหมดมืดครับพรสวรรค์ติดตัวถัดมานะครับผมตัวของท่าไม้ตายของ Durin โดยรวมทั้งหมดแรงขึ้น 50% นะครับอันนี้ก็คือบวกโบนัสความเสียหายท่าไม้ตายการเพิ่มเป็นหน่วยแบบนี้มันจะเป็นการเพิ่มคล้ายๆกับตัวละครอย่างกลุ่มแบบเฉินเหอเพิ่มคล้ายๆกับกลุ่มของ ยุนจินอะไรอย่างนี้นะครับเป็นการเพิ่มเป็นหน่วยใช้พลังโจมตี 2,000 หน่วยเพื่อเพิ่มสูงสุดอยู่ที่ 1,000 หน่วยนะครับณจุดนี้ Durin จะแรงกว่าทั้งเทพไฟและเชียงหลิงไปเรียบร้อยแล้วก็ถัดมาพรสวรรค์ติดตัวถัดมานะครับผมคือหากทุกคนเล่น Durin ทุกตัวของกลุ่มแม่มดเนี่ยเขาจะมี quest ปลดล็อกเป็นแม่มดฝึกหัดนะครับทุกตัวในกลุ่มแม่มดจะมี quest ปลดล็อกเป็นแม่มดฝึกหัดและเขาจะกลายเป็นตัวละครภาษาไทยเขาใช้คำว่าตัวละครมนตรานะครับก็คือเป็นตัวละครกลุ่มแม่มดเนี่ยเรียบร้อยแล้วและในทีมของเรามีตัวละครแม่มด2ตัวขึ้นไปอยู่ในทีม Durin ทุกๆพรสวรรค์ติดตัวจะบวกความสามารถไปอีก 75% นั่นหมายความว่าลดต้านทานของ Durin ลดได้ 35% ครับ 35% นี้มีค่าใกล้เคียงกับ Artifact ลมครับเหมือนเราใส่ตัวละครธาตุไฟที่สามารถใส่ Weather หรือว่า Artifact ลมได้อะเรียบร้อยเลยและตัวระเหยละลายจาก 40% เป็นโบนัสเพิ่มไปเป็น 70% ครับเพราะฉะนั้นถ้ามองในมุมของ damage มองในมุมของ sup เนี่ยผมว่าทั้ง2อันเนี่ยไม่ได้ขี้เหร่ทั้งคู่นะครับอาจจะไม่ได้เป็นตัวละครที่เกิดมาเพื่อ sup สุดทางแต่เขา sup ได้ดีไม่แพ้กับตัวละครอื่นๆเลยครับเพราะฉะนั้นผมมองว่ายังไงก็ตามถ้าเกิดจะเล่น Durin ให้มีประสิทธิภาพ2แม่มดถือว่าเป็นเรื่องสำคัญแต่ถามว่าพี่ครับแล้วถ้าเกิดว่าทีมของผมอะมันไม่มี2แม่มดผมไม่อยากเล่น1ใน7ตัวละครตรงนี้เลยผมไม่อยากเล่นเลยเอา Durin ไปแปะไฟเฉยๆได้ไหมคำตอบคือได้ครับ damage อาจจะหายไปบ้างแต่เพียงแค่นั้นก็ถือว่าแปะได้แล้วไม่จำเป็นต้องเล่น2แม่มดก็ได้นี่คือ Durin ในเวอร์ชัน C0 ครับถ้าให้ผมพูดตรงๆนะผมว่าส่วนตัวผมมองว่า Durin ตั้งแต่ C0 ถือว่าเป็นตัวละครที่มีประโยชน์มากๆแล้ว C0 ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่สามารถเอามาแปะไฟทำหน้าที่แปะไฟแทนตัวละครอย่างแบบตัวละครอย่างเทพไฟหรือว่าแทนตัวละครอย่างเชียงหลิงอะไรอย่างเงี้ยได้เรียบร้อยหมดแล้วใครที่มองว่ายังลังเลในการเปิดตัวละครอย่าง Durin อยู่เลยไม่รู้ว่าจะเอาเปิดมากเปิดน้อยขนาดไหนเล่นดีไหมผมเป็นสายฟรีอะไรขนาดนี้นะครับผมจะตอบอย่างนี้ว่าตัวละครนี้ตั้งแต่ C0 ถือว่าคุ้มแล้ว C0 คือดีกว่าเชียงหลิงแล้วผมไม่รู้ล่ะว่าเชียงหลิงอ่ะทุกคนเอาไปใช้ทำอะไรหรือว่าผมไม่รู้ล่ะว่า Durin เนี่ยสุดท้ายแล้วเขาจะไปอยู่ในทีมอะไรแล้วโหดอลังการมากมายอะไรขนาดนั้นแต่สิ่งที่ผมพูดได้นะตอนนี้คือตัวละคร damage ไฟนอกสนามมันมีประโยชน์ ผมมาไล่ต่อในมุมของกลุ่มดาวไล่กันตั้งแต่กลุ่มดาวที่ 1เป็นหนึ่งในกลุ่มดาวที่ผมอยากจะบอกว่าถ้าจะเริ่มแตะกลุ่มดาวเนี่ยกลุ่มดาว1น่าโดนมากๆเลยกลุ่มดาวที่1อันดับที่1บวกโบนัสความเสียหาย skill ulti ไปก่อน 25% อ่ะรู้แล้วว่าภาพรวมแรงขึ้นอันที่2นะครับ buff ทีม20วิ12ชั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เรากดตัวของ skill ulti เรียบร้อยแล้วนะครับเขาจะมี buff stack ให้เรา12 stack ใน12 stack นั้นเอาไปทำอะไร stack นี้นะครับผมเขาเป็น stack ที่ถ้าคุณอยู่ในโหมดแสงเมื่อไหร่ก็ตามที่เราสลับ Durin ออกแล้วเราเล่นตัวละครอื่นๆนะครับหรือว่าเป็น Durin เองก็ตามเนี่ยแล้วทำการโจมตีไม่ว่าจะเป็นโจมตีปกติชาร์จโจมตีพุ่งลงโจมตีนะครับ skill ธาตุ skill ulti ใดๆก็ตามนะครับเขาจะเพิ่ม damage 60% ของพลังโจมตี Durin เพิ่ม damage 60% ของพลังโจมตี Durin แรงขนาดไหน ผมวนกลับมาในเกมอีกแล้วเฉินเหอเวลา buff ตัวละครน้ำแข็งแรงปะเฉินเหอใน skill ธาตุนะครับเขา buff ได้อยู่ที่ 97% ของพลังโจมตีและอยู่ได้เพียง 5 ครั้งหรือว่า 7 ครั้งแต่กลุ่มดาวที่ 1 ของ Durin buff อยู่ที่ 60% มันคือประมาณแบบ 2 ใน 3 เนาะความแรงอาจจะไม่เท่าแต่จำนวน stack อยู่ที่ 12 ครั้งมันเหมือน skill ธาตุเฉินเหอเลยครับอันนี้ damage โดยภาพรวมคือ 12 ฮิตถัดไปของ damage เนี่ยแรงแน่นอนซึ่งเอาไป buff ตัวละครธาตุอื่นๆก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นธาตุไฟในโหมดแสงเน้น buff ตัวละครอื่นๆใดๆก็ตามไม่ว่าจะเป็นโจมตีปกติชาร์จโจมตีพุ่งลงโจมตี skill ธาตุ skill ulti buff ได้หมดเลยครับในขณะที่โหมดมืดนะครับจะใช้ stack นี้ทีละ 2 ชั้นและแต่ละชั้นจะทำให้ skill ulti แรงขึ้น 100% ของพลังโจมตีอันนี้เป็น buff ที่แรงกว่าของเฉินเหออีกแต่จะใช้ stack ทีละ 2 ชั้นครับแล้วก็เวลาตัวของ Durin ทำ damage skill ulti ออกไป 1 ทีเนี่ยมันก็จะแรงมากขึ้นตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เน้นไปที่ damage ของ Durin ครับกลุ่มดาวที่ 2 หลังจากเรากด skill ulti แล้วในทีมของเรานะครับรวมไปถึง Durin ก็ด้วยก็ตามนะครับผมทำระเหยละลายติดไฟ overload กระจายผลึกไฟใดๆก็ตามก็คือพูดง่ายๆว่าติดปฏิกิริยาเกี่ยวกับไฟทั้งหมดนะครับจะได้รับโบนัสธาตุไฟกับนั้นๆ 50% 6 วินาทีครับอันนี้อีกหนึ่งอันที่ดีมาก buff มาอยู่ในกลุ่มดาวเยอะมากนะครับใครอยากได้ความแรงเพิ่มขึ้นนะครับตัวนี้โบนัสความเสียหายไฟกับธาตุนั้นๆ 50% อ่ะสมมุติเอา Durin ไปแปะไฟ ในทีมของ Kinich Kinich ได้โบนัสไม้ 50% สมมุติเอาตัวของ Durin ไปปิด แม้ว่าเราจะเล่น Durin มืดนะครับ ไปปิด damage รองในธาตุน้ำหรือว่าธาตุน้ำแข็ง อย่างเช่น ผมเอาไปปิดธาตุน้ำอย่าง Mualani Mualani จะได้โบนัสความเสียหายน้ำ 50% ถึงแม้ว่า Mualani จะไม่ได้แบบลดต้านทานนะครับ Mualani จะได้รับโบนัสความเสียหายน้ำ 50% นั่นหมายความว่า เฮ้ย นี่คือการ buff โบนัสความเสียหาย 50%ให้กับทีมแบบง่ายๆ มากๆครับ ตัวละครเก่าๆ ตัวละครใหม่ๆ ตัวละครธาตุอะไรก็ตาม Durin buff ได้หมด C3 เพิ่ม level skill ulti 3ขั้น อันนี้ด้วยความแรงของ Durin เนี่ยจะอยู่ที่สกิล ulti อยู่แล้วนะครับ C3 ก็เป็นกลุ่มดาวที่ดีมากๆอีกหนึ่งกลุ่มดาวนะครับ C4 บอกว่าทุกคนครับ เจ้า stack 12 ชั้นของกลุ่มดาวที่ 1 เนี่ย เวลาปกติแล้วเราต้องใช้ 1 ชั้นใช้ 2 ชั้นอะไรอย่างนี้ใช่ปะในการที่จะใช้โหมดแสงโหมดมืดอะไรต่างๆ ถ้าเป็น C4 เขาจะมีโอกาส 55% ที่ตีไปไม่ใช้ stack ตีไปแล้ว stack ไม่หาย ก็ยัง 12 อยู่อย่างนั้นอย่างเงี้ยผมให้ย้อนกลับไปที่เฉินเหออีกแล้ว เฉินเหอสกิลธาตุ buff ได้ 5-7 ครั้ง อันเนี้ยเป็น 12 ชั้นที่จะไม่หายไป ก็คือตัวของ stack ในกลุ่มดาวที่ 1 จะมีโอกาสไม่หาย ตัวของกลุ่มดาวที่ 5 เพิ่มเลเวลสกิลธาตุอันนี้ไม่ค่อยมีอะไร กลุ่มดาวที่ 6 อันดับที่1 ulti damage ของ Durin จะไม่สนเรื่องของพลังป้องกันไปก่อน 30%แค่นั้นมันยังไม่พอ ถ้าอยู่ในโหมดแสง โหมดที่ไว้เล่นกับคนอื่น เน้นย้ำนะโหมดที่ไว้เล่นกับคนอื่นนะครับ ตีศัตรูพลังป้องกันจะลดลงไป 30%ถ้า damage ไฟของสกิล ulti ของ Durin ถูกศัตรูเรียบร้อยเนี่ย อยู่ดีๆก็ monster โดนลดป้องกันไป 30%นะครับผม แต่ถ้าเป็นโหมดมืดนะครับ การตีแบบ Ignore Defense จาก 30%จะไม่สนเพิ่มไปอีก 40%นั่นหมายความว่าถ้าเป็นโหมดมืดในกลุ่มดาวที่ 6 Durin Ignore Defense 70%บางคนอาจจะแบบ เอ้ย Ignore Defense มัน damage ประมาณไหนเนาะมันอะไรประมาณไหนเนาะมาดูกลุ่มดาวของตัวละครกันหนึ่งในกลุ่มดาวที่ Ignore Defense อย่างชัดเจนนะครับผมคือกลุ่มดาวที่ 2 ของไรเดนตีแบบไม่สนพลังป้องกัน 60%และอย่างที่ทุกคนรู้ครับ damage ของ C2 ของไรเดนเนี่ย damage ก้าวกระโดดแทบจะ 2 เท่า และ Durin ทำอย่างนั้นได้เหมือนกันครับ ใครที่จะเติมเงินเกม Genshin Impact อย่าลืมนึกถึงร้าน Richman Shop นะครับ ถูกสะดวกไว้ใจได้เติมผ่าน UID เพียงเท่านั้น ลิงก์อยู่ในคำอธิบายคลิปครับ อย่าลืมไปเติมกัน อาวุธประจำตัว ถ้าบอกว่าหน้าตามันเป็นยังไง หน้าตามันไม่ใช่แบบนี้นะ แต่ผมเอาภาพมาโชว์ไม่ได้นะครับ หน้าตามันโคตรคล้ายกับตัวของ Featuring Design เลย แต่ตัวของ Featuring ตัวนี้ใช้กับ Durin ไม่ได้นะครับ ใช้ไม่ได้ไม่ดีนะครับ แต่ประจำตัวของเขา status ตรงนี้เป็นแบบนี้นะครับ ก็คือมีพลังโจมตีพื้นฐานอยู่ที่ 608 อัตรา cri 33.1 บวกโบนัสสกิล ulti 16%อย่างที่ผมบอกว่า damage โดยภาพรวมของ Durin อยู่ที่สกิล ulti อยู่แล้วนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น ulti แบบไหนก็ตาม ถัดมาคือหลังจากสกิล ulti ถูกศัตรู 3 วินาที buff ค่าพลังโจมตีให้ตัวเอง 16-32% ขึ้นอยู่กับการขัดเกลาแล้วก็ buff พลังโจมตีให้กับตัวในสนามได้ด้วย นี่คือดาบ buff นะครับ สามารถ buff ให้กับตัวในสนามได้ด้วย นี่คือของเล่นใหม่ของ Durin และของเล่นใหม่ของกลุ่มอาวุธดาบด้วย เอาจริงๆดาบ buff จริงๆก็หาค่อนข้างยากเนาะ แล้วอันนี้เป็นดาบ buff ที่เป็น damage buff นะครับ ก็ buff พลังโจมตีให้กับตัวละครในสนาม 12%เลขพวกนี้อาจจะยังดูไม่ได้ใหญ่มาก แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ในทีมของเรามี 2 แม่มดอยู่ เอฟเฟกต์พวกนี้บวก 75%นั่นหมายความว่าอะไรครับ หมายความว่า buff พลังโจมตีตัวเอง 28% buff ทีม 21%แล้วก็ดาบนี้เอฟเฟกต์ก็เกิดนอกสนามได้ครับ มาไล่หัวข้ออาวุธกันนะครับ ดีสุดก็ต้องบอกว่าเป็นประจำตัวนั่นแหละนะครับผมที่เหลือเนี่ยเราใส่พวกอัตราคลิกความแรงคลิกโบนัสธาตุพลังโจมตี หรือแต้มชำนาญอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับผมดาบที่ผมคิดว่าก็ไปขุดกลับมาใช้ได้นะครับผมก็คือแบบอย่างเช่นเจดแบบนี้นะครับฮารันแบบนี้มิสปีเตอร์แบบนี้นะครับผมตัวของดาบพี่แต้มแบบนี้ หรือว่าใครจะเล่นเป็นสาย buff ไปเลยนะครับผมก็ไปดาบทางฝั่งของดาบ buff ชำนาญอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับผมส่วน4ดาวอันนึงที่ดีมากๆคือ Wolf Fang นะครับแล้วก็อันนี้เป็น Battle Pass เนาะสาย Battle Pass ใส่อันนี้ได้ สายแบบพอเปิดกาชาเล็กน้อยนะครับอันนี้เป็นดาบใหม่ของ patch นี้นะครับอันนี้ก็สามารถหยิบมาใช้ได้เหมือนกัน อันนี้ถือว่าเป็นดาบใหม่ของ patch นี้เนาะแล้วก็พวกดาบคลิต่างๆ หรือใครมองแบบเป็นสายฟื้นฟูไปเลยนะครับก็เป็นดาบอย่างเช่นตัวของฟาโวแบบนี้ ถ้าใครบอกว่าพี่ครับยังไงไงก็ไม่มีอยากครับก็อาจจะตัวของ Final ตัวนี้ก็ได้ อันนี้ก็เป็นลักษณะดาบที่เอามาใช้เนาะจริงๆมันมีหลายดาบมากครับที่ใช้ได้เนาะมากกว่านี้ก็ใช้ได้นะหลายๆดาบที่ผมไม่ได้ขึ้นมาอย่างเงี้ยดาบที่เป็นกลุ่มอัตราคลิความแรงคลิพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ฟื้นฟูพลังงานพวกนี้หยิบมาใช้ได้หมดเลยครับ ตัวของ Durin นะครับตัวของ artifact ที่หยิบมาใส่ได้นะครับจริงๆมีหลายเซตเลยที่หยิบมาใส่ได้นะครับผมก็เริ่มจากตัวของ Crimson Witch ที่ก่อนหน้านี้เขาพูดกันว่า Durin จะใส่เซตนี้ได้นะครับจริงๆถามว่าใส่ได้ไหมคำตอบคือใส่ได้ผมมีแตะให้นิดนึงว่าเซต Crimson Witch เนี่ยถ้าเรามาอ่านเนาะปฏิกิริยา overload ติดไฟเบ่งบานต่างๆแรงขึ้น 40%ละเหยละลายแรงขึ้น 15% ภายในระยะเวลา 10 วินาทีหลังจากใช้สกิลธาตุเอฟเฟกต์2ชิ้นจะเพิ่มขึ้น 50%ซึ่งเอฟเฟกต์นี้ซ้อนทับได้สูงสุด 3 ครั้ง สิ่งที่ Crimson Witch เราทำไม่ได้อะคือซ้อนทับสูงสุด 3 ครั้ง เราจะไม่สามารถกดสกิลธาตุรัวๆได้ไง เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเนี้ยแอบเสียดายนิดนึงเหมือนกันที่เราจะไม่ได้ใส่ Crimson Witch ได้ดีขนาดนั้นนะครับ แต่เป็นหนึ่งในเซตที่เราสามารถใส่ได้ ด้วยความที่ damage ของ Durin เนี่ยแรงจากสกิล ulti เน้นนะว่าแรงจากสกิล ulti นะครับเราก็จะดู artifact ที่เป็นกลุ่มสกิล ulti เนาะ No Base ใส่ได้ไหมใส่ได้นะครับ No Base buff สกิล ulti และ buff ตัวของพลังโจมตีให้กับทีมด้วย ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในเซตที่ใส่ได้ง่ายๆ ใส่ได้ง่ายๆนะครับสำหรับตัวของ No Base เนาะแล้วก็ถัดมาเป็นตัวของ Emblem นะครับ Emblem buff สกิล ulti ฟื้นฟูพลังงาน ซึ่งได้ใช้ใน Durin ทั้งหมด หรือใครจะแบบใส่แบบเป็น 2 เป็น 4 ใส่ระหว่างพลังโจมตีกับชำนาญอะไรแบบนี้ก็จะใส่มาเป็นตัวของเซต Gilded ก็ได้นะครับอยู่แถวๆนี้ได้หมด ส่วนนาฬิกาถ้วยหมวกนะครับ ถ้าใครเล่น C0 อ่ะอันนี้แบบบอกเอาไว้ C0 เนี่ยถ้าเราไปดูที่พรสวรรค์ติดตัวเนาะเขาจะมี limit พลังโจมตีสูงสุดอยู่ที่ 2,000 แล้วมันไม่มีอะไรมากกว่านี้แล้วที่เราจะใช้โจมตี เพราะฉะนั้นถ้าพลังโจมตีเราแตะ 2,000 เราเปลี่ยนถ้วยเป็นโบนัสไฟได้ แต่ถ้าเกิดว่าใครมี C1 C2 C1 C2 มันมีการเพิ่ม damage จากพลังโจมตี Durin นั่นหมายความว่าถ้วยเราควรเป็นพลังโจมตีนำมาก่อนโบนัสไฟนะครับถ้าเอาแบบง่ายๆก็คือพลังโจมตีพลังโจมตีไปเลยในนาฬิกากับถ้วย ส่วนหมวกอัตรา cri หรือความแรง cri นะครับก็แล้วแต่ balance ไปนะครับอัตรา cri ความแรง cri อัตรา cri ความแรง cri สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ทำเป็นแบบ1ต่อ2เอาไว้นะครับแบบอาจจะเป็น 70 150 อะไรอย่างนี้ สมมุติว่าใครทำมาแปะไม่สวยมากเนาะแต่ถ้าเกิดว่าใครใส่ประจำตัวอะไรแบบนี้ทุกคนสามารถทำแถวๆแบบ status ที่แบบ ideal นิดนึงนะแบบที่ผมคิดว่าผมอยากให้มันไปแตะนะคืออาจจะสัก75 200นะครับพลังโจมตี 2,000 บวกฟื้นฟูพลังงานนะครับยังไงก็ต้องทำอยู่ดีนะครับก็อาจจะประมาณแบบ160 บวกๆนะเอาเล่นง่ายหน่อยอาจจะ108ชำนาญนะครับผมก็อาจจะแต้มเอาไว้สัก100กว่า100 200อย่างเงี้ยได้แต่ไม่ต้องไปเยอะมากนะครับเพราะว่าเรายังให้น้ำหนักเรื่องของแบบการเอาไป buff ในพลังโจมตีหรือว่าอัตรา cri ความแรง cri ชำนาญเนี่ยเรียกว่าถ้าหลุดได้ orb มาที่เป็น orb เวลาเราสุ่ม orb artifact อะแล้วมันไปลงชำนาญอย่างเงี้ยไม่ต้องเสียดายถือว่าได้ใช้นะครับก็ยังเป็นค่าที่ถือว่าเอามาได้ใช้เวลาปิดปฏิกิริยา แต่ว่าอย่างที่ผมบอกครับว่า Durin น่ะเขามีโอกาสที่เขาจะไม่ได้เป็นสายแบบปิดปฏิกิริยาตลอดบางทีเขาเป็นคนแปะไฟเฉยๆอะแล้วให้ตัวอื่นมาปิดอะเพราะฉะนั้นถ้าเขาเป็นคนแปะไฟแล้วตัวอื่นมาปิดอะชำนาญจะไม่ได้จำเป็นสำหรับเขานะครับอันเนี้ยก็ต้องไปอยู่ที่ทีมอีกเพราะฉะนั้นถ้ามันแบบคิดเยอะหรือว่าต้องไปนั่งพิจารณากับทีมชำนาญอาจจะเป็น status ที่เราแบบตัดทิ้งก็ได้นะครับผมแบบไม่จำเป็นต้องแบบพิจารณามากก็ได้ไปดูที่อัตรา cri ความแรง cri พลังโจมตีฟื้นฟูเป็นหลักไว้ก่อนได้เลยครับ มาไล่กับทีมกันนะครับผมอย่างที่ผมบอกหนึ่งในข้อสรุปแล้วก็ข้อดีของตัวละครเนี่ยคือเรื่องของการจัดทีมที่ง่ายนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยทีมเล่นได้เยอะมากๆและนี่เป็นเพียงแค่ตัวอย่างผมจัดทีมมาแบบหลากหลายรูปแบบเนาะถ้าเราไม่สนใจ damage ของ Durin เลยเรามองเรื่องของการแปะไฟเป็นหลักมันจะได้หลายทีมแบบสุดๆไปเลยแต่ถ้าอยากได้ damage ของ Durin ด้วยอย่าลืมพิจารณา2แม่มดด้วยแต่ถ้าเรารู้สึกว่ามันไม่ต้องแรงขนาดนั้นแต่ขอให้ติดไฟแล้วเอาไปทำงานแทนหน้าที่ตัวละครเก่าๆอย่างเชียงหลิงเป็นเชียงหลิงเวอร์ชัน Pro Max เชียงหลิงเวอร์ชันอัปเกรดเนี่ยเอามาเล่นทีมพวกนี้ได้นะครับทีมนะครับผมก็จะแบ่งออกมาเป็นโหมดแสงกับโหมดมืดเนาะเราไล่กันไปทีละทีมนะครับแล้วก็ไล่กันไปทีละธาตุด้วยผมยกตัวอย่างครับเราเอาไปเทียนในทีมเก่าที่เป็นทีม overload คือทีมที่เชียงหลิงเคยอยู่เอาไปแทนได้หมดทีมอย่างเช่นทีมกลุ่มไฟฟ้าที่หลายๆคนจะเล่นตัวของคอลีนหรือว่าเล่นตัวของ Varesa ในเวอร์ชันที่เป็น overload โดยการเติมเชฟลูสเราเล่นในทีมนี้ได้เลยทันทีแต่ตรงนี้มีแม่มดไหมไม่มีนะครับผมนี่มีแม่มดไหม ไม่มีนะครับให้ระวังนะถ้าอยากให้ Durin แรงเราอย่าลืมเติมทีมแม่มดแต่ถามว่าโหมดแสงเราเน้น damage ใครเราเน้น damage ทีมเราไม่ได้เน้น damage ตัวเองขนาดนั้นถูกปะทีมเขียวทีมไม้นะครับผม Kinich เอมิลี่แบบนี้ยิ้มแฉ่งเลยเราจะได้ตัวละครติดไฟที่ดีมากๆ1ตัวแถมถ้าใครมี C2 C2 อะไรเงี้ย Kinich กับเอมิลี่ก็ถูก buff กันกระจุยกระจายด้วยเหมือนกันนะครับ buff โบนัสความเสียหายไม้ 50% อะไรเงี้ยหรือจะมาเล่นในทีมชาสกาก็ได้นะครับผมชาสกาเนี่ยจะเล่นโหมดแสงโหมดมืดเล่นได้หมดเลยนะครับผมชาสกาใส่แบบฟูรินะ Bennette ตัว buff ปกติเราอาจจะเติมเชียงหลิงไปเป็นไฟในทีมอีกสักตัวแต่นี้เราเปลี่ยนไปเป็นตัวละครอย่าง Durin โหมดแสงแทนอ่ะทีนี้มาลองกลุ่มแม่มดบ้างนะครับผม Venti ธาตุลมนะครับผม Venti นะครับแล้วก็เอาตัวละคร buff โบนัสความเสียหายธาตุ buff พลังโจมตีซึ่ง Venti ที่ถูกปรับแล้วมีการใช้โบนัสความเสียหายธาตุได้มีการใช้ค่าพลังโจมตีได้ตัวละครนี้ก็ buff ตัวของ damage ธาตุลมได้ไปอีกนะเพราะฉะนั้นถ้าเราจัดทีม4ตัวนี้นะครับผม Durin แล้วเอา Venti มาเป็นตัวละครยืนดูด damage หลักฟูรินะเป็นสายปล่อยบอร์ด Bennette เอามา buff ก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่โหดนะครับแล้วก็มี2แม่มดเรียบร้อยนะครับระหว่างตัวของ Venti กับตัวของ Durin มาฝั่งตัวของโหมดมืดบ้างนะครับโหมดมืดเนี่ยก็มีตัวหนึ่งที่มาเป็น damage หลักให้ Durin ได้เป็นอย่างดีนะครับคือโมนาในเวอร์ชั่นที่เป็นแม่มดเรียบร้อยแล้วก็จะเล่นคู่กับ Durin ได้เป็นอย่างดีอีก2ตัวเรามีตัวละครน้ำไฟแล้วอย่างที่ผมบอกครับอย่าไปสนใจเยอะใครปิดใครใครปิดใครอัดน้ำไปอีกอัดไฟไปอีกแรงทุกตัวฟูรินะก็แรงเทพไฟก็แรง Durin ก็แรงโมนาก็แรงเอาสิครับผมอัดแหลกเลยเนี่ยคือการระเหยใน gen ใหม่ๆที่ไม่ต้องมานั่งรอเป็นฮิตฮิตอ๋อมีคนบอกว่าใครฮิวครับเนี่ยอ๋อผมมีฟูรินะ C6 อะครับหยอกเล่นหยอกเล่นถ้าไม่มีเราก็เปลี่ยนตัวตามความเหมาะสมได้นะครับอย่างเช่นแบบใส่เป็น Bennette ใส่เป็นอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับไม่มีปัญหาอาจจะใส่เป็น Xilonen ก็ได้ Xilonen ก็ดีมากๆเหมือนกัน ในการเอามาเล่นกับตัวละครอย่าง Durin นะครับแล้วก็ถัดมาพี่นิวสายที่แบบว่ามีฟูรินะมา buff อะไรอย่างเงี้ยฟูรินะ buff เชียงหยุนมา heal ส่วนใหญ่คนจะเอามา buff มา heal เนาะก็เติมตัวของตัวธาตุไฟไปอีกสักหนึ่งตัวก็ได้นะครับผมตัวละครที่อยู่ด้านหน้าสุดเป็นตัวละครยืนสนามหมดนะครับแก๊งตัวที่1เป็นแก๊งยืนสนามนะครับไม่นะพี่โมนาไม่ใช่ตัวละครยืนสนามโมนาในเวอร์ชันกลุ่มแม่มดเรียบร้อยโมนาในเวอร์ชัน Awake เป็นแม่มดเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาจะเป็นตัวละครยืนสนามที่ดีมากหนึ่งตัวให้ Durin ถัดมานะครับผม ถัดมาเป็นฝั่งของแบบ Mualani ที่ต้องการตัวแปะไฟเฉยๆนะครับเดี๋ยวก็ไม่อยากได้แบบตัวละครมาแปะธาตุอะไรในสนามเยอะ Mualani รอปิด damage ก้อนใหญ่ๆนะครับก็อาจจะเป็นฟูรินะหลังฮิว Xilonen อะไรอย่างเงี้ยมาช่วยเตะลดต้านทานอะไรต่างๆครับแล้วก็เอา Mualani ง่ำเข้าไปติดไฟรัวๆแล้วเอา Mualani ง่ำง่ำง่ำไปเรื่อยๆนี่ก็แรงมากๆแล้วนะครับหรือจะเป็นทีมของแบบพี่ไลฟ์ลี่นะครับผมทีมนี้ก็เป็นทีมที่แบบเราต่อยปกติหลายๆคนก็อาจจะเอาน้ำแข็งมาต่อยใช่ไหมแล้วก็เนี่ยให้ตัวของ Durin ครับมาปิดปฏิกิริยาได้นะก็จะเป็นแบบละลายที่ค่อนข้างแรงนะครับถ้าบวกกับซิลาลีบวกชำนาญไปอีกอะไรแบบนี้ก็ดีมากๆเหมือนกันหรือจะเป็นการยูทีมแบบเก่าแก่ของเรานะครับการยู ละลายแบบเนี้ยคนเล่นกันแบบเยอะแยะอันยูสมัยหนึ่งที่ได้รับความนิยมก็เพราะเรื่องของ ICD เนี่ยแหละครับก็คือแบบเนี่ยก็ค่อนข้างดีที่จะเอามาเล่นในทีมนี้ อย่างที่ผมบอกครับทีมเล่นได้หลากหลายจริงแต่ทีมที่จะมีออร่านะครับอย่าลืมว่ามันจะต้องเป็นทีมแม่มดด้วยเนาะอันนี้แบบเน้นย้ำตรงนี้อีกหนึ่งทีนะครับว่าแบบเราจะต้องแบบเลือกกลุ่มของแม่มดประมาณหนึ่งด้วยเหมือนกันนะอย่าลืมในสิ่งนี้ณปัจจุบันตัวละครกลุ่มแม่มดอาจจะยังไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ว่าอนาคตเดี๋ยวก็จะค่อยๆถูกเติมเข้ามายกตัวอย่างอย่างเช่น Varka ยกตัวอย่างอย่างเช่นตัวละครอย่างแบบแม่ Alice หรือว่าตัวของนิโคอะไรอย่างนี้ในอนาคตนะครับนาเวียก็ได้นะครับนาเวียก็ได้นาเวียมาตกผลึกไฟแล้วก็ได้บวก buff ให้กับตัวของนาเวียอะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันครับลดต้านทานหินได้ด้วยประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวของทีมเยอะแยะ นะครับเยอะแยะจริงๆนะครับเยอะแยะจริงๆ
Next time, let's go fish blasting together.